โลงอ่ะบอก
อืม
ดีใช่ไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
โล่งก็ดีใช่ไหม
ใช่
ฮะ
ใช่
โล่งก็ดีละ
วันนี้จะเล่นถึงกี่โมงครับ
จะเล่นหนึ่งบาขี่
นะ มีอะไรบ้างไหนอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ก็ จะมี วางก่อนเลย ขึ้นมาที่ ก้อนก็จะมีรองเท้าสเก็ตครับ รองเท้าสเก็ต หมวกแล้วก็ เสื้อป้องกัน มือศอกแล้วก็เข่าครับ
โอเค
เรามาเริ่มก่อนเลย ต้องเริ่มจากโรลเลอร์สเก็ตก่อน วันนี้ใส่รองเท้ามา
เล่นมากี่วันแล้วครับ
เมื่อวานเพิ่งเล่น ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้มันจะต้อง มีเชือกด้วยแต่ถ้าเป็น รุ่นที่เป็นของเด็กหันไปข้างหลังหันไปข้างหลัง ก็จะเป็นไม่ต้องผูกเชือก ก็คือโซนพวกนี้แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็คือต้องผูกเชือก อันนี้จะเป็นอันนั้นพวกนั้นจะเป็นของผู้ใหญ่หมดเลยแต่อันนี้จะเป็นอันนี้ก็ของผู้ใหญ่ ได้แล้วครับ ต่อไปเราจะมาใส่อุปกรณ์ป้องกันกันเลย ต้องดูฮะ วันนี้คนโล่งมากเลย ก็จะมาใส่ตรงป้องกันเขา อ๋อไม่ใช่อันนี้มือยิงเอาอีกอันมาก่อน ได้แล้ว ต่อมา หยิบเลย
หยิบเองสิ
เอาแม่เลย ต่อมาก็จะเป็นที่ใส่ศอก ครับ เป็นที่ใส่ศอก ตอนนี้ต้องหาคนช่วยแล้วพ่อมาช่วยหน่อย
เอามา
ใส่ยากเหลือเกิน โอเค ต่อไปก็จะเป็นที่ใส่มือนะครับ ที่ใส่มือมันจะมีตรงนี้เอาไว้ล้มก็คือ อย่างนี้มันก็จะตึงไว้ นี่ ให้มันตึงไว้อย่างนี้ ถูกอันไหมอันนี้ข้างซ้ายข้างขวา
อืม ถูกแล้วอันนั้นข้างซ้าย เราสังเกตจากนิ้วโป้งเราลูก
ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เพราะจะมีตรงนี้พอซ้ำก็จะอย่างนี้
โอเค
ได้แล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ยังครับเหลือหมวก พร้อมแล้ว
แล้วก็ ตั้งท่า เดินกระดึบย่อเข่าย่อเข่า ย่อเข่าทำเท้าเฉียงเดินก้าวทีละอัน เท้าเฉียงก้าว ก้าวไปก่อน ก้าวไปก่อนก้าวไปก่อนช้าๆก่อน ช้าก่อน ลากเท้าไปลูกมันเป็นการใส่เท้าลากเท้าไป